สวัสดีค่ะพบกับรายการเติมฝันวันศุกร์ค่ะ มีเฉพาะวันศุกร์ค่ะสาธุ
จะเก็บดอกหญ้ามาฝาก
มันใกล้จะเก็บผลผลิตแล้ว ก็ยังเอามา เสียบค่ะ
ใครมาเสียบอ่ะตัวเองบ่
ค่ะ เอา
อ๋อ
แสดงว่ามีพันธุ์เยอะ
มาซ่อมเอามาซ่อม
โอ้ I see I see เข้าใจแล้ว
ใช่ไหม โอ
มันเป็น้ไส้มันอยู่ข้างในค่ะ
มีพันธุ์ เออ
ท่านบอกว่าให้ใส่หลุมแล้วก็เอาไส้มันอาจจะเข้าไป
เออ เออ
หลุมหนึ่งก็
มันต้นหมดเลยนะ
สองสาม หัวก็ได้
เออ เออ
ตอนแรกก็โอ้แล้วมันจะเป็นหัวให้โอ้
แล้วเป็นบ่บัดนี้
มันก็เป็นหัวเล็กๆอย่างนี้
บ่
เอาใบมันไปให้เขาทำส้มตำ
อ๋อ โอ้ยใบเถาๆนี่เขาเหนียวๆเขาบ่เอา
กินแบบนี้
เอ้ยเขาบ่เอา
เฮ้ยอร่อยนะ
คนมันหลาย
อร่อยอยู่เลย
เฝ้าแต่วอนนะหวังนะวอนนะว่าสวรรค์เฝ้าแต่ฝันนะแล้วก็คอยแล้วก็คอย
น้ำหนักมันแก่ง แสดงว่าเราปรุงดินได้ น้ำหนักมันจะแก่งมากเลย มันไม่ฝ่อเลย เนี่ยมันแก่งมากเลย หัวเล็กหัวน้อยเนี่ยแก่งแก่งหนักตึ้มเลย มันไม่ฝ่อ แสดงว่าเราปรุงดินได้ ดินแก่งแหละ เนี่ยหัวแก่งแก่งเนี่ย เนื้อมันแน่นปึงเลยอ่ะเนี่ย แสดงว่าปรุงดินได้อย่างเงี้ย แน่นมากเลย ไม่มันไม่แรง มันไม่แรงต้นแต่มันแรงหัว เนี่ยรากมันเห็นไหมรากไม่มีเลย แต่บางอันนะที่มันแรงต้นเนี่ยนะรากมันจะฟูออกมาเลย อันนี้ ไม่แรง เดี๋ยวจะไปถอนที่แรงรากให้มาดู ว่าแรงรากมันเป็นยังไง
ขอบพระคุณค่ะ
อย่าไปเปรียบเทียบกันนะนี่คือแรงต้น
ค่ะ
นี่บำรุง เนี่ยมันจะงามต้น แต่หัวจะไม่แรงมันจะแรงต้น ในลักษณะนี้ เนี่ยแต่ลักษณะนี้เนี่ย มันจะแรงหัวเนี่ย แล้วบำรุงดินแบบเนี้ย นี่ไงเนี่ยเห็นไหมมันจะผิดกันเลย เนี่ย ไอนี้มันจะแรงเนี่ย ต้นขนาดนี้หัวขนาดนี้ดูสิเนี่ย ผิดกันเลยเนี่ยผิดกันเลย การปรุงดิน มันอยู่ที่การปรุงดิน การปรุงดินไอ้นี่มันเป็นครั้งแรกที่เรากำลังศึกษาดินและกำลังปรุงดินก็พอใจแล้ว ที่ว่าเราได้กระเทียมที่มันแน่น ส่วนที่เราจะให้มันเจริญไปอีกทีเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน อันนี้มันแกร่ง อามาเอาที่ล้มๆก่อนนะอานะไอ้ไหนตั้งต้นเขียวๆยังไม่เอานะเขียวๆมันอ่อนนะ
ตกลงไม่เอาเป็นแปลงเอาเฉพาะล้ม
ไม่เอาเป็นแปลงเรียกเอาเฉพาะล้มแล้วก็ต้นเหลือง ไม่เอาเป็นแปลง มาทางนี้เนี่ยมาใกล้ๆกันเดี๋ยวถอนผิดถอนถูก
อ๋อเอาเฉพาะต้นล้ม
ไม่ใช่เดี๋ยวเข้าใจผิด มันอยู่ใกล้ๆกัน
ในความรู้สึกของป้าแรงเรื่องความรักใช่ไหม ก็เคยบอกแล้วนะเพื่อนไปถวายเงินแต่ป้าน้ำแรงไม่มีเงินก็เลยบอกรักพ่อท่าน แล้วก็จะบอกรักพ่อท่านด้วยเพลงนี้นะคะ พ่อฉันเป็นยอดศิลปิน อบรมบ่มในดวงดิน ให้คนหลุดพ้นโลกี พ่อเจียระไน ขัดเกลาใจให้ไกลจิตขี ขยันสร้างสรรค์ความดี ไม่มีท้อใจให้จริงกล้าจน ลูกขอกราบแทบเท้าพ่อบูชา พระคุณพ่อเหลือคณา เป็นสะพานพาลูกข้ามสงสาร หลายคนเหยียบย่ำพ่อก็ยอมพร้อมให้เดินผ่าน เป็นพ่อพระผู้ประทาน ความสุขแท้จริงให้ลูกทุกอย่าง
ค่ะสำหรับอาจูนี่ได้มาอยู่ใต้ร่มโพของพ่อครูสมณโพธิรักษ์ก็30กว่าปี สำนึกในพระคุณหรือความรักที่พ่อท่านมอบให้ลูกๆโดยเฉพาะตัวเองเนี่ย ถ้าไม่มาเจอพ่อครูถ้าไม่มาเจอหมู่กลุ่มชาวโศกนี่คงจะไม่เป็นผู้เป็นคนนะคิดว่า ความโมหะความอวิชชาที่มีติดตัวมาในชาตินี้นะคงจะยากมากเลย แต่พอมาได้มาเจอหมู่กลุ่มนี้ก็เป็นการเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเราเกิดกับพ่อเราก็คือเกิดทางกายเนื้อ แต่การเกิดทางโอปปาติกะคือเกิดทางจิตวิญญาณก็ได้จากพ่อครูสมณโพธิรักษ์มา30กว่าปี สำนึกในบุญคุณพ่อครูตอนนี้ก็คือพยายาม ทำงานที่พ่อครูมอบหมายให้ลูกๆทุกคนก็คือรับผิดชอบในการ ลงฐานงานช่วยงานจุดนั้นจุดนี้ ให้ดีที่สุดค่ะ คิดว่าเป็นงานของพ่อครู ที่สำคัญที่สุดค่ะการลดกิเลสของพี่จูนก็ คือเป็นคนที่แบบไม่ค่อยเคร่งอะไรเคร่งครัดอะไรมากอยู่แบบสบายๆแต่สำนึกทุกวันว่าจะทำงานให้คุ้มค่าข้าวทุกวันค่ะจะไม่เป็นหนี้ค่ะก็คิดแบบนี้นะคะก็เลยลุยเท่าที่กำลังตัวเองมีค่ะ
ในเรื่องในงานที่จะถึงนี้คืองานความรัก 14 ใช่ไหมคะ 14 กุมภาพันธ์ บิ๋ม ก็เห็นความรักของพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ท่านทุ่มเท แรงกายแรงใจแรงสติปัญญาทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ ให้แก่มวลมนุษยชาติไม่ว่าจะเป็นพวกเราชาวอโศกนะคะโดยเฉพาะ ท่านอยากให้ชาวอโศกเป็นคนที่มีความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไป แก่เพื่อนมนุษย์ ที่ว่าท่านเปิดความรัก10 มิติเพราะอะไรเพราะให้พวกเราเนี่ยแหละค่ะเริ่มต้นที่จะเริ่มรัก หมู่กลุ่มรักตัวเองก่อนนะคะรักตัวเองรักหมู่กลุ่มแล้วก็รักเพื่อนพ้องพี่น้องทั่วไปโดยที่ เสมอภาคกันค่ะ คือไม่มีเอียงลำเอียงนะคะ แม้คนข้างนอกอ่ะท่านก็ยังสามารถแบบ ทุเรียนแพงๆอ่ะทำไมท่านเอาไปแบ่งแจกให้ได้ แล้วเราอ่ะ เราจะทำยังไงให้ความรักของพ่ออยู่ในจิตใจของเราด้วย ทีนี้ดิฉันเนี่ย ก็เห็นว่าท่านก็สอนมาหลายปีแล้ว ท่านก็อยากให้เราอ่ะละตัวตนเนี่ยค่ะคือการละอัตตาตัวตนแล้วการที่จะได้ช่วยเหลือหมู่กลุ่มด้วยตนเองด้วยแล้วก็ประโยชน์ท่าน มวลชนมวลมนุษยชาติคือ ท่านทำให้ดูไอ้เราก็ต้องเห็นตัวนี้ค่ะตัวที่แบบท่านเสียสละเหลือเกินที่แบบไอ ยังไงท่านก็นึกถึงอยากจะมาโปรดพวกเราอะค่ะเป็นสัตว์ใต้ต้นโพ ทีนี้เราก็จะพยายามติดตามท่าน ไม่ว่าจะเรื่องปริยัติปฏิบัติก็ต้องลงมือแล้วก็ปฏิเวทเราจะได้ผลหรือไม่ก็ตอนนี้แหละค่ะแล้วปิ่มก็ยังตั้งตบะคือลดละกิเลสเรื่องการติดขนมโดยเฉพาะขนมปังนี่ก็ติดมาเยอะนี่ก็ ต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนอาจจะสิ้นชีวิตนั่นแหละขนมปังให้มันหลุดไปเลยค่ะก็ขอแค่นี้นะคะ
เจริญธรรมสำนึกดีทุกคนสีส้ม โอ้โหบรรยากาศสดชื่นเลยนะอยากฟังธรรมตอนที่ทำมรรคองค์แปดด้วยเนาะ ก็เริ่มต้นจาก ให้ทุกคนสร้างสภาวะเนาะ ตอนนี้กำลังทำมรรคองค์แปดข้อที่เท่าไหร่ นักเรียน ถ้าวิธีไล่มรรคองค์แปดเนี่ย ทิฏฐิสังกัปปะ กัมมันตะ วาจาอาชีวะ เนี่ยก็ไล่เรียงอย่างนี้ ตอนนี้กำลังทำกัมมันตะไงใช่ไหม แต่ขณะทำกัมมันตะ เราก็จะไปรวบถึงธรรมะสองเอาละตามให้ทันนะ ธรรมะสองมีอะไร มีนอกกับใน จำง่ายๆแต่มาไม่เทศให้ลำบากใจยากหรอก เพราะนอกกับในนี่ขณะทำนอกเนี่ยกำลังทำนอกนี่ มีกามมีพยาบาทมีอะไรต่ออะไรไหมเนี่ยนะ มีมันมีโอ้ยมันน่าเอาไปนั่นนี่เนี่ยแถวเรียกนะเนี่ยเขาเรียกว่ามันมีในนิวรณ์ที่เราต้องอ่านรายละเอียด ธรรมะนี่มีละเอียดมีละเอียด นะ การจะรู้อรูปได้รู้ไม่มีรูปได้นี่ต้องรู้จากรูปก่อน นะตอนนี้เรากำลังทำรูปของต้นหอม ข้างในเรากำลัง
ใช่ต้นหอมกระเทียมค่ะ
ต้นกระเทียม ข้างในเรากำลังสังขารอะไรนะเราก็ต้องจับสภาวะให้รู้ให้ทันนี่คือธรรมะสอง
สังขารว่าให้มาถอนกระเทียมแต่มาถอนหญ้าอย่างเงี้ย <laughs> ผิดหวังอย่างแรง
ก็นั่นเห็นไหมนะมัน ก็มีความที่มัน ไอ้นั่นอยู่ข้างในทีนี้ ถ้าจะ ฟังไม่ค่อยได้ฟังมากเรื่องปรมัตถ์เนาะก็ฟังหน่อยหนึ่งก็ต้อง มีตัวนี้นะสังขารไอ้ สังขารสาม มีอะไรบ้างสังขารสาม นะ บุญญาภิสังขารนะอปุญญาภิสังขารแล้วก็อเนนชาสังขารใช่ไหมก็นี่แหละเขาเรียกว่าสังขารที่อยู่เหนือสังขารที่เรากำลังสังขารออกมาจากจิต ซึ่งมีกามข้างนอก เห็นไหม วันนี้ก็ได้ฟัง นะไม่ธรรมดานะใช่ไหม แต่จะเพิ่งไปบังอาจให้ไปย่อยเลย พันเตย่อยถูกแล้วมันเกี่ยวกับบารมี นะพวกเธอจง เปลี่ยนสมองใหม่พันเตย่อยถูกแล้ว นะนอกจากว่าพันเตโยนไม้มา เดี๋ยวจะมาจะรับเอง จนกว่าพันเตจะโยนไม้มาจะมาก็นั่งฟังสบายสิกมาก็ฟังก็นั่งฟังสบาย นะนี่ก็ เลี้ยวไปหาย่อยธรรมะให้ฟังหน่อยหนึ่งที่มีปัญหาทางใจกันอยู่ ทีนี้เรื่องของธรรมะเนี่ย มันก็ไม่พ้นนะ อาตมาเชื่อหินจริงก็ต้องเอาจริงนะตอนนี้มีตบะให้ทุกคนได้รับทราบไว้เลยการเปิดเผยตบะเนี่ย มันขาดลอยนะมันทำให้เรานี่เป็นอิสระ คือตบะสามอย่างตอนเนี้ย นะ มันคล้ายๆว่าจะได้ดูหน้าตัวเองว่ามัน รู้จักหน้าแตกหน้าแตนบ้างไหมใช่ไหม เดือนกุมภาผ่านมาวันนี้วันที่4ใช่ไหม เอ้ย5สิเนาะที่5สัญญาไม่เที่ยง ลองถามที่ก่อนจะถึงวันพุธที่จะเทศเนี่ย ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน ใครรู้ไหมอาตมาตั้งแต่บาอะไร
เส้น
เส้นอะไรอีก อะไรอีก3อย่างอะไรอีกเส้นแล้วก็อะไรอีก ขนมแล้วก็อะไรอีก อันนี้คนไม่ค่อยรู้เนาะ ฉันให้หมด ฉันให้หมดนี่คือสักยะใหญ่ของอาตมา เห็นอย่างนี้แหละไม่ค่อยย่อยนี่แหละมันชอบโลภมาก นะโลภอยู่แล้ว
ตอนตักหิวใช่ไหมคะ
ฮะ
ตอนตักหิว
มันก็ที่ไหลมามันก็น่ากินทั้งนั้นแหละ ไม่ต้องบอกว่าหิวหรอกมันน่ากินใช่ไหม
เหมือนหลอดเลย
เอาเฮ้ยตักอันนี้แล้วทำไมยังมียำมีเยอะอะไรมาอีกใช่ไหมล่ะอันนี้ก็พูดรายละเอียดให้ฟัง
ของดีมันดีอยู่ทีหลังนะ
ใช่ใช่
อาหารสุขภาพแบบ
นั่นแหละ ทีนี้
ไอตักครบเลย
เอาเมื่อกี้ถามไปผ่านไหม
ผ่าน
ผิด
ไม่ผ่านเลย ผ่านสองไม่ผ่าน
ผ่านไม่ 100%ถือว่าไม่ผ่าน
ก็คือไม่ผ่าน โดน ในพลางโดนลวง ผมไม่ธรรมดานะโดนลวงนะ โดนลวงอะไรรู้ไหม เอ๊ะมันขนมหรือมันอะไรกันแน่วะเนี่ยทำไมมันมีกะทิมีอะไร ไอ้ข้าวเหนียวเปียกอะไรมาวะ ก็ชิมดูก็ไม่หวานนี่หว่า ไม่หวานนะ
ท่านหน้าตามันก็เป็นขนมอยู่แล้ว
เห็นไหมนะก็โดนว่าอะไรเห็นไหมหน้าตาด้วยขนมอยู่แล้ว
หน้าตา
ก็บอกแล้วไงมันไม่ธรรมดาไงใช่ไหม <laughs> พอมาเจอข้าวเหนียวเปียกอะไรต่ออะไรกำลังฉันไปหมดทุกอย่างผลไม้รากไม้หมดตายแล้วกูตายแน่งานนี้เหลือข้าวเหนียวเปียก แล้วก็เหลือไอ้ผักลวกอีกทีนี้
ต้มมัดไม่ปรุง
ก็ชิมข้าวเหนียวเปียกไป 2-3 คำนะ พอละไม่ไหวละ
ท่านและเปิดเผยนิดนึงข้าวเหนียวเปียกอะนะก็คือคนหุงข้าวเขาไม่รู้
เดี๋ยวไม่ใช่ข้าวเหนียว
เขาไปเอาข้าวเหนียวอะมาหุงเป็นข้าวเจ้าผลปรากฏว่าเขาเลยต้องไปแปรรูป
คืออย่างเงี้ย แก้ ของภูมิรักษ์เขาไม่ใช่ข้าวเหนียวเขาเรียกข้าวฟ่าง
อ๋อของภูมิรักษ์นึกว่าของอันนี้
ข้าวฟ่างเขาบอกเปิดเผยแล้วไปถามเขาแล้วเขาบอกข้าวฟ่าง แล้วก็รู้แล้วว่าไม่ใส่น้ำตาลมากมันก็เลยเฉโกไง แต่ที่แน่นอนจะฟันธงก็คือถ้าเป็นไอ้พวกลักษณะนี้มานี่ฟันธงเลยไม่เอาเลย มะพร้าวโรยกล้วยได้แต่ข้าวต้มนี่ไม่ได้
โรยมะพร้าว ข้าวต้มมัด
ไม่รู้ว่าเขาใส่ของน้ำตาลหรือเปล่า ไม่เกี่ยวกับน้ำตาลที่กำลังพูดนี่นะเพราะฉะนั้นการวิตกวิจารณ์เนี่ยคือน้ำตาล นะถามว่าไม่ได้กินหรือไงน้ำตาลเนี่ยในผัดก็มีน้ำตาลนะแต่เราไม่ได้ตั้งตรงนั้นเราจะ ไปฟุ้งซ่านมาก อันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดในการปฏิบัติพูดเรื่องพวกนี้มันถึงชวนให้ฟัง หูผึ่งเลยไหมเฮ้ยอุ้ยเฮ้ยมันจะฟังเลยถ้าน้ำไหลไฟดับร้องเพลงเลยไปเรื่อยมันก็ ฟังแล้วก็ตาปลือๆมันก็อยากหลับ ตอนเช้าๆเนาะแต่ถ้าพูดเรื่องนี้เนี่ยมัน ไปกระตุ้นฮอร์โมนของทุกคนที่มันจะต้องปฏิบัติธรรมไง เพราะนั้นการที่เป็นนักปฏิบัติธรรมที่จะเข้าใจ ในมรรคข้อที่หนึ่งนี่นะมรรคองค์แปดข้อที่หนึ่งนี่คืออะไร คืออะไร
มัดข้อที่หนึ่ง
มรรคข้อที่หนึ่ง อะไร สัมมา
อ๋อสัมมาทิฏฐิ
ทิฏฐิ ต้องเข้าใจให้ถูกตรง
สัมมาทิฏฐิอ๋อใช่
ตรงก็คืออย่างของหวานที่พูดเมื่อกี้คือต้องเกี่ยวกับน้ำตาล เราก็จะวิจัยไง โพชฌงค์ ข้อที่หนึ่งคืออะไรนะสติ ก็จะวิจัยพอเจอสติปั๊บ มารลวง มารลวงใช่ไหมแต่ที่จริงมารก็คือเราด้วย ฮะ น้ำตาลเท่านั้นถ้าไม่มีน้ำตาลก็กล้วยโรยมะพร้าวไงมันไม่มีน้ำตาลเนี่ย ฮะ มันต้อง ถ้ามาในเชิงมันก็มีกะทิมานั่นแหละแต่ถ้าไม่มีไงกะทิสดกะทิมะพร้าวบวกไม่ได้กะทิมะพร้าวสดมันบวกไม่ได้ไงที่โรยกล้วยมาไงอย่างก็จะไม่ต้องฉันอะไรไม่ต้องกินอะไรแล้ว กล้วยโรยมะพร้าวนี่ก็จะเอาหมด อ๋อผัดนั้นเราไม่ได้ตั้งไง เราไม่ได้ตั้งมันไม่ใช่ของหวานเนี่ยมันเป็นของกินอ่ะ นี่มันต้องเข้าใจจุดนี้ไม่ใช่เอาหมด มาสการเตครับ เจริญธรรมพี่น้องทุกคน เขาให้ผมเทศน์เต ขณะที่ทำงานไปด้วย ผมก็เลยเทศตามเรื่องตามราวผม
ตามเทศตามสั่ง
ก็มาวันนี้ก็เลย ตั้งใจไว้นะเอารถมาเนาะมาเคลียร์ขยะให้ หลวงปู่ให้เตให้ปู่ คุยกับปู่แล้ว นะเก็บพวกเก้าอี้แตกอะไรพังเพิงอะไรเก็บไปแมวบิน เตก็จะไปแมวบินอุทยานผมก็มาแมวบินที่นี่
ก็รถพังๆเอาไปเลย
ที่จริงนะเช้าเช้าเนี่ยมันต้องมา ในลักษณะอย่างนี้แหละ นะมาก้มๆเงยๆแล้วมารับแสงแดดอะไรต่ออะไรเนี่ย มันจะทำให้สรีระเราเนี่ยได้เคลื่อนไหวได้อะไรต่ออะไร แล้วขนาดจะมาเนี่ยจิตมันก็โอ้เดี๋ยวจะไปถอนหญ้าเดี๋ยวไปรื้อกระเทียมอะไรมันจะมีอีกนะใช่ไหมรายละเอียดเป็นรายละเอียดที่เทศให้ฟังกันเนาะ นั่นแหละ เพราะนั้น ถ้าเราชัดเจนตั้งแต่ออกเดินทางมาเนี่ยคือยินดีคือมีมูล มันก็จะได้ประโยชน์ไงมันก็จะไม่มีอาการแบบเด็กอันนี้อาตมาก็จะถามสีส้มเนี่ยทำไมไม่มีเด็กกว่านี้อะไรเนี่ย
เอาวันนี้เด็กเขาให้ไปช่วยกับสิกขามาซ่อมแก้ว
แยกไป
ทุกทีไม่ค่อยพลาดก็เอาแสดงไปนู่นเนาะ ก็เลย
งานมันน้อยไง
มีแจ๊ดๆอยู่
มาเหยียบหญ้าตายหมด
ไม่แล้วเด็กมันก็ไม่ชอบอยู่แล้ว
ก็รู้ไง <laughs> คงไม่ได้มามีแต่ผู้ใหญ่ก็โอเคพอดี ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเนาะสำหรับชาวเรา งานอะไรก็เยอะแยะไปหมดนะ ก็ถือว่ามีงานทำก็ใช้ได้ทั้งงานปูนงานอะไรต่ออะไร นะ แต่ใจก็คงไม่วุ่นวายเท่าไหร่เนาะ เป็นไปตามสภาวะ เราอยู่กับสิ่งแวดล้อม แล้วเราชนะแล้วชนะสิ่งแวดล้อมแล้วเราสามารถที่จะเข้าที่เข้าทางตรงไหนก็ได้ อ่ะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะเอวัง
มีพวกพลังลั่นค่ะ เพราะว่าเขาแปลงนี้เขาบอกเขาปลูกให้ชาวพลังลั่น
พลังลั่นกินกระเทียมเหรอ อ๋อ แต่ข้าวต้มไม่ใส่กระเทียมแล้วกินไม่ได้ไง แต่มันไม่ลั่น ไม่ลั่นดังเปรี้ยเปรี้ย ใครมาคนสุดท้าย โอ้ไม่ได้เรื่องเลย ใครลองสุดท้ายไงปุ๋ยฝังดินเป็นไงบ้าง ฮะเดินไหวอยู่ป่ะเนี่ย เหรอ เดี๋ยวเธอแก่เนี่ยจะต้องจ้างคนอุ้มป่ะ ปุ๋ยเตรียมเลยเธอซื้อลอกไว้เลยมีตังค์อ่ะ เวลาจะเข้าห้องน้ำก็กดลอกปลื้ด ขี้ปาด เวลากินก็กดลอกมาปื๊ดอะไรเงี้ย สบายมากเลยนะ
เดี๋ยวหาคนตักข้าวให้ก่อน
เวลาใกล้ตายก็ไปนอนนั่นนะเฮือนถูกชีวิตก่อนเลยรอเขา
ม่วงดีกว่าท่านดูแล้วลง
ยังไงใครเบื่อวะเนี่ยถอนกระเทียมอ่ะ ไม่เบื่อโอ้สนุกโอ้เหมาะสำหรับคนแก่ๆเนาะ
คลานเอาท่านคลานแล้วก็ถอนคุกเข่า
ใช่ไหม เหมาะสำหรับคนแก่ๆไม่ค่อยมีแรงอะไรเงี้ย ถอนกระเทียม เป็นไงพลังลั่นได้กระเทียมพอกินว่าพลังลั่นอ่ะ แต่มาเคยไปที่เนี่ย204โอ้โหหญ้าเป็นพงเลย เฮ้ยปลูกหญ้าปลูกกระเทียมมาเนี่ย ถ้าเขาปลูกภาคเหนือเขาปลูกเป็นนาเลยอ่ะใช่ไหม
ทำไมเขาไม่มีหญ้าทำไมของมาลาดหญ้าเยอะจัง
แล้วก็ นะ นั้นเราจะไปเรียกใครเป็นย่านะเรียกให้หมดเลย ใครใกล้ตายยกมือใครใกล้ตายละ แกยังไม่ใกล้ตาย นะ เตรียมตาย ใครไปบ้านม่วงก็เตรียม เอาลงไปเลี้ยงไว้ เอ้ยนอนในโรงได้ดีกว่าเนาะ
ใช่ไม่ต้องยก
แบบโยมเสิร์ชอ่ะอยู่ที่นครพนมอ่ะ แกจะนอนในโรงทุกวันเลย แกซื้อโรงไว้ประจำบ้าน แต่แกเอาจริง แกนอนในโรงยันแกตายอ่ะแกก็นอน แกนอนในโรงบ้านแกก็มีโรงไว้ข้างบนที่นอนแก อันไหนก็ซื้อโรงไว้เลย แล้วแกก็นอนไว้บนโรงประจำ ส่วนใหญ่คนภายในมันก็ ตายช้า ตัวใหญ่คนที่เขามาส่วนคนภายนอกก็ตายเร็ว
แต่เลยลุงอ้วน
ใช่
ปานเนี่ย
ใช่ คนข้างนอกนั่นแหละ ตาย เพราะว่าเขากินเนื้อสัตว์มาแล้วก็เป็นโรคร้ายแรงมาก็ตาย ไอ้พวกเราหนังเหนียวไง ตายยากนะ แต่พวกเราจิตใจดีแข็งแรง กินอาหารก็ดีก็อยู่ได้รอดใช่ไหมอากาศน้ำ อะไรดีหมดนะ อยู่ด้วยความเบิกบานแจ่มใสก็ใช้ได้ละ ใช่ไหม แก่แล้วไม่มีทางไปแล้วเนี่ยดูหน้าตาแต่ละคนนะ ใช่ไหม ผมก็งอกหน้าก็เหี่ยว นะ กะก็ขึ้นฝ้าก็ขึ้น ใช่ไหม
ไม่ต้องย้ำ ไม่ต้องย้ำ
<laughs> เจริญธรรมทุกคน
วันนี้ป้าปีกก็คิดถึงว่าที่บ่อพำนี่ มีดอกแคอยู่หลายต้นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครมาถึงตรงนี้ ไม่มีใครเก็บ ก็เสียดายของเนาะปลูกแล้ว เสียน้ำเสียปุ๋ย <laughs> ไม่มีใครมาเก็บมันก็ สูญเปล่าทางเศรษฐกิจ และอีกอย่างป้าปีก็ต้องการทำกุศลบ้างเล็กๆน้อยๆตามแปลงเรา เพราะช่วงนี้ สุขภาพก็ มีปัญหาอยู่วันไหนมีปัญหาเวียนหัวอะไรก็มาไม่ได้ค่ะวันไหนพอเป็นพอไปก็พยายามมานะคะ แต่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องเก็บแต่ดอกแคนะคะ อย่างเมื่อวานก็ไปเก็บถั่ว ไปขึ้นศาลา แล้วก็ไปให้คนกินนี่แหละค่ะ บางวันก็เก็บมะเขือเทศแล้วแต่ความพร้อมของร่างกายค่ะ ประโยชน์ตนก็ได้เสียสละไงคะเสียสละละความเห็นแก่ตัว คนเราอยู่สบายสบายไปมันก็ไร้ค่าเนาะ <laughs> วัยขนาดป้าปีก็ ย่างขึ้น70แล้วมันก็สุขภาพก็ ความแข็งแรงก็ลดน้อยลงก็ทำเท่าที่เราทำได้แค่นี้ก็เป็นความสุขใจแล้วค่ะว่าเราไม่ได้อยู่เฉยๆโดยไม่ได้ทำอะไรเพื่อหมู่กลุ่มบ้างพอใจในสิ่งที่เราทำได้ ในแต่ละวัน วันนี้อาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็เป็นไปได้เราก็รู้ว่ากาละนี้อายุขนาดนี้กาละเทศะฐานะขนาดเรามันได้แค่นี้ก็ดีแล้วค่ะสำหรับป้าปี <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยนะเวลาโฮมแหงวันบวรป้าปีไปได้ทุกนัดเมื่อ ปี2 ปีที่แล้วปีถัดมามันก็กำลังลดลงไปบ้างไม่ไปบ้างไกลๆหน่อยก็ไม่ไปพอมาปีนี้เพิ่งได้ไป 3-4 ครั้งค่ะก็ต้องวางใจ ว่าขณะนี้เราจะทำเก่งเหมือนตอนยังหนุ่มๆไม่ได้ละ ก็ต้องยอมรับตรงนี้ต้องวางใจให้มากนะคะถ้าไปยึดอย่างเก่าเราทำไมเกิดมา ไม่ได้ทำอะไร มากมายเหมือนคนอื่นจะไปเทียบคนอื่นไม่ได้ค่ะ คนแต่ละคน มีความแตกต่างกันทั้งสรีระร่างกายโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็อายุนะคะเราจะไปขีดขั้นว่าคนนั้นคนนี้ต้องขยันเท่ากันต้องทำงานเท่ากันเหมือนกันก็ไม่ได้ ค่ะแล้วแต่ความถนัดของคนพอครูก็บอกว่าทำปลูกผักไม่ได้เราก็ไปทำอย่างอื่นที่เราทำได้ ได้ช่วยหมู่กลุ่มบ้างไปสวนนั้นสวนนี้เห็นมะเขือเทศเยอะก็เก็บเห็นผักอะไรที่พอเก็บได้เท่าที่แรงเราเก็บหนักมากเกินก็เอามาไม่ไหว <laughs> ก็เท่าที่เราทำได้ค่ะ